สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม kingdom quest นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะทำการอัพลงในช่องของผมในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขออนุญาตท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอวยพรเนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ขอให้ท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าความรักนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านไหนนะครับที่กำลังจะคิดหาธุรกิจที่จะทำในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ขอให้ท่านคิดได้นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่านในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ อ่า เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม kingdom quest นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว idle RPG นะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำระบบต่างๆในตัวเกมก่อนนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้นะครับ New Player ตรง New Player ตรงนี้เนี่ย ตรง Account นะครับ เราสามารถทำการผูก Account ได้นะครับ แล้วเขาจะให้ตัวเพชรเราด้วยนะครับ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรง New Player ตรงนี้เนี่ย เราสามารถเข้ามาเปลี่ยนชื่อตัวชื่อ ไอ ดี เกมของเราได้ด้วยนะครับ ตัวของ Setting เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาจะยังไม่มีให้ปรับกราฟิกใดๆในเกมนะครับ แต่ว่าจะมีตัวของภาษาตรงนี้ให้เรามาปรับได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยสามารถเข้าโหลดที่ Play Store ไทยได้เลยนะครับ อ่าสำหรับระบบการต่อสู้ในเกมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองด่านนี้นะครับ โอเค หน้าตาการต่อสู้ของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะมีค่าพลังของเราบอกไว้ตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นค่าพลังทีมผม แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าพลังทีมศัตรูนะครับ อ่าสำหรับการวางกลยุทธ์ตัวละครเนี่ย มีผลต่อการผ่านด่านด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวละครตัวนี้เนี่ย สังเกตสีแดงๆด้านขวามือไหมครับ เวลาเราเลื่อนเนี่ย เขาจะบอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยโจมตีเป็นระยะทางประมาณไหนนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาสามารถโจมตีเป็นทางยาวสามตัวแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่เป็นรูปมงกุฎตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่เป็น อ่า หัวหน้าทีมนะครับ หัวหน้าทีมเนี่ยดียังไงก็คือหัวหน้าทีมเนี่ยจะเป็นตัวละครตัวแรกในทีมเรานะครับ ที่จะได้ออก skill ก่อนนะครับ แล้วก็ระบบหัวหน้าทีมเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ มากดตรงนี้ อ่า แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวหัวหน้าทีมได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการต่อสู้กันเลยนะครับ อ่า เห็นไหม พอมาถึงหัวหน้าทีมปุ๊บ เขาจะได้ออก skill ก่อนเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ย ก็จะเป็นการต่อสู้แบบอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วในการต่อสู้นะครับ อ่า และอีกอันนึงนะครับ ที่ผมเกือบลืมแนะนำไปก็คือตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะ เมื่อเรากดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราลงตัวละครในทีมที่เป็นธาตุเดียวกันนะครับ อย่างของผมเนี่ยลงธาตุไฟไปสามตัว เขาจะทำการเพิ่ม buff พิเศษให้ด้วยนะครับ ก็คือเพิ่มตัวของ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นระบบการแพ้ธาตุนะครับ ก็คือตัวของไฟเนี่ยชนะพืช พืชชนะดิน แล้วก็ดินเนี่ยชนะน้ำนะครับ ส่วนน้ำก็มาชนะไฟนะครับ ส่วนธาตุแสงมืดเนี่ย อันนี้เขาจะชนะแล้วก็แพ้ทางกันเองนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมที่เกี่ยวกับ พวกนี้น่าจะเข้าใจเรื่องระบบธาตุได้ไม่ยากนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชนะการต่อสู้นะ เราก็จะได้รับของรางวัลประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวของตัวละครกันบ้างนะครับ เข้ามาที่ตัวฮีโร่นะครับ อ่า ตัวนี้เลย ตัวละครเนี่ย กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อทำการอัปเกรด ตอนนี้เนี่ย ตัวละครผมจะอยู่ที่เลเวลยี่สิบนะครับ ไม่สามารถทำการอัปเกรดเพิ่มได้นะ ก็คือตัวละครเนี่ย จะอัปเกรดเพิ่มได้สูงสุดตามเลเวล ไอ ดี ของเรานะครับ อ่ะ กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อทำการอัพ อัพเลเวลตัวละคร นี่ ส่วนตรง tier ตรงนี้เนี่ยก็คือเราสามารถมาอัพขั้นตัวละครตัวนี้แล้วนะครับ ให้ tier ของเขาสูงขึ้นได้นะครับ อ่าเขาก็จะเพิ่ม stack ต่างๆให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของระบบอาวุธ อาวุธเนี่ยก็คือเราสามารถเข้ามาข้ามขีดจำกัดของเขาได้ แล้วก็บวก อันนี้มันจะมีบวกทีละหนึ่ง แล้วก็บวกทีเดียว สี่ห้าไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ เวลาเราบวกค่าพลังอุปกรณ์ให้กับตัวละครเราเนี่ย ตัวละครเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ อันนี้คือทำการ อัปเกรด tier อุปกรณ์นะครับ นี่มันก็จะ tier เพิ่มแล้วก็บวก stack เพิ่มด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็น Awake นะครับ Awake เนี่ยก็คือเราสามารถมา Awake ตัวละครได้ แต่ว่าเราต้องมี ตัวนี้นะครับ มีหิน Awake แล้วก็มีตัว วิญญาณตัวละครด้วย ถึงจะทำการอัปเกรดได้นะครับ พอเราทำการ Awake เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นจากหนึ่งดาวเป็นสองดาวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบ skill skill เนี่ยจะไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ จะใช้แค่ตัวของ เอ่อเงินอย่างเดียวนะ ก็คือเรากดปุ่มนี้เพื่อทำการอัพเลเวล skill ได้เลยนะครับ นี่ ส่วนระบบพวกนี้เนี่ยของผมยังไม่ได้ปลดนะครับ เพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงนะ ทีนี้ในตัวเกมเนี่ยเขาจะมีระบบของ arena ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาสู้ arena ให้ดูสักหนึ่งเกมนะครับ เดี๋ยวผมทำการต่อสู้กับ ทีมนี้ให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับ ค่าพลังเราเยอะกว่านะ แล้วเราก็เดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้ไว้นี่ โอเค เดี๋ยวลองสู้ดูนะครับ โอ้ย โกเลมมัน โกเลมมันโหดจังอะ โหตีไม่เข้าเลยอะตัวโกเลมเนี่ย เราจะชนะไหม นี่ทุบไปหนึ่งที ฮิวไปนะครับ ตัวเวทฮิวไป โหตัวนี้มัน skill แบบ skill ทีหายหมดเลยอะ โอเค ชนะนะครับ โอ้โห <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของอารีนา อันนี้เรามารับของรางวัลได้ด้วย รับให้หมดเลย ตรงอีเวนต์นะครับ ตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นรางวัลเช็คอินนะครับ เขาก็จะแจกของรางวัลต่างๆให้ตามรูปเลยนะครับ อ่า Energy Bonus อันนี้ก็จะเป็นให้เนื้อนะครับ ตามเวลาที่เขากำหนดไว้ให้หกสิบเนื้อนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการดู ad นะครับ เพื่อรับของรางวัล โอเค อันนี้รับของรางวัลตาม Level ไอ ดี นะครับ อ่า Open Event อันนี้ก็ มารับของรางวัลได้นะครับ เมื่อเลเวลเราถึง อ่า แล้วก็นี่รับของได้แบบนี้เลย รางวัลกิฟต์อันนี้ก็คือ อ๋อ เมื่อเราบรรลุเลเวลต่างๆนะครับ เราก็มารับของรางวัลพิเศษในนี้ได้นะครับ อันนี้เป็น login เจ็ดวันนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการ login ครบเจ็ดวันเนี่ย เขาจะทำการแจก เอส เอส อาร์ ให้เราด้วยหนึ่งตัวเป็นโกเลมตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็นระบบเพื่อนนะ ก็คือเราสามารถมา รับ add เพื่อนในนี้ได้ หรือว่ามา add เพื่อนในนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบกิลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการตีบอสนะครับ ตีบอสตรงนี้เนี่ยเราจะได้ตัวของหิน Awake มาด้วยนะครับ โอเค รางวัลหอคอยนะครับ ปลดตอน ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ประจนภัยเนี่ย ตัวประจนภัยตัวนี้เนี่ย ก็คือเราสามารถเข้ามาต่อสู้กับ monster ในนี้นะครับ เพื่อรับของรางวัลได้นะครับ เดี๋ยวผมลองสู้ให้ดูหนึ่งเกมนะครับ อืม ทำให้ตายไปหนึ่งที เนี่ย ตอนนี้เขาจะตี โดนเป้าหมายหลังด้วยนะครับ แต่ว่า damage มันจะโดนไม่แรงเท่าตัวหน้านะ โอเค เมื่อผ่านด่านนะครับ เราก็จะได้รับเพชรแล้วก็ของรางวัลที่เขากำหนดไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือโหมดผจญภัยนะครับ โอเค พอมาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับ ที่เป็น boost time เนี่ย ที่เป็นตัวกอบลินกำลังวิ่งเก็บทองตรงนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มนี้ เพื่อเข้ามารับของรางวัลได้นะครับ อ่า กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อทำการรับของรางวัล แต่ถ้าอยากให้เขาใช้คูณสองเนี่ย เราก็กดปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็นการดู ad โฆษณาครับ แล้วเขาก็ทำการ boost คูณสองให้เรานะครับ อันนี้เป็น shop นะ shop ในนี้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อของรางวัล หรือว่าซื้อหินวิญญาณในนี้ได้นะครับ อ่า แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้ summon นะครับ ก็คือเป็นการอัญเชิญนั่นเอง เดี๋ยวผมจะขอทำการอัญเชิญให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ มีอันนี้ summon ฟรี กดฟรีไปก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็มีมีแบบธรรมดานะครับ แล้วก็แบบพรีเมียม เดี๋ยวผมขอกดแบบอันนี้ไปเลยสิบครั้ง เอส อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ โอ้ไม่มี เอส เอส อาร์ เลยอ่ะ การ summon หนึ่งที่เป็นสิบครั้งเนี่ยจะใช้ถึง สองพันเจ็ดร้อย เพชรเลยนะครับ ซึ่งเพชรในเกมนี้หาค่อนข้างยากนะครับ อ่ะ ก็สำหรับระบบต่างๆในเกมเนี่ย ก็ขออนุญาตจบไว้ประมาณนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เป็นไฟล์เล็กๆนะครับ สำหรับใครที่อยากโหลดเกมมาเล่นฆ่าเวลาเนี่ย เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่กินพื้นที่ตัวของมือถือท่านมากนะครับ แล้วก็เล่นแบบเพลินๆได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ